เจ้าแม่แฟชั่นวิคตอเรีย เบ็คแฮมเปิดตัวแฟชั่นเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ของตัวเอง ในงานสัปดาห์แฟชั่นนิวยอร์กประจำปีนี้ ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะ คุณนายเบ็คแฮมใช้ภาพพิมพ์ลายคนเล่นเซิร์ฟมาเป็นลูกเล่นให้กับเสื้อผ้าแนวพลิ้วไหวที่ยังคงเน้นความเรียบหรูดูดีตามสไตล์วิคตอเรีย เบ็คแฮมค่ะ แต่สิ่งที่เป็นประเด็นนอกเหนือจากเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ก็หนีไม่พ้นเหล่านางแบบ ที่โดนโจมตีอย่างหนักว่าผอมบางจนน่าตกใจ โดยเฉพาะสื่อเมืองผู้ดีที่ชี้ว่าวิคตอเรียไม่ควรตอกย้ำค่านิยม ให้เด็กสาวรุ่นใหม่กลายเป็นโรคคลั่งผอมแบบนี้ค่ะ ฟากนักเทนนิสสาวเซเรนา วิลเลียมส์ก็เป็นอีกคนที่โดดมาเอาดีด้านแฟชั่น ล่าสุดก็เปิดตัวคอลเลกชันที่ 2 ภายใต้แบรนด์แฟชั่นของตัวเอง พร้อมยืนยันว่าเธอมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน และแม้เธอจะเป็นนักกีฬาอาชีพ แต่เซเรนาก็สามารถปลีกเวลามาสร้างสรรค์ผลงานด้านแฟชั่นได้ ชนิดที่ไม่เสียทั้งสองอย่างเลยละค่ะ ที่สำคัญงานนี้นักร้องหนุ่มเดรกก็ไม่พลาดมาให้กำลังใจเธอติดขอบแคทวอล์กจนทำให้ข่าวเรื่องรักของทั้งคู่ดูมีน้ำหนักยิ่งขึ้นค่ะ ปิดท้ายด้วยพระเอกสุดติสไชอา ลาเบิฟที่พบรักใหม่กับนักแสดงสาว no name ซาชาเลน แถมความสัมพันธ์ยังรุดหน้าถึงขั้นย้ายไปอยู่ด้วยกันแล้ว โดยเว็บไซต์เพจซิกรายงานว่าหลังเลิกกับมีอากอสเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนเห็นหนุ่มไชอาไปไหนมาไหนกับซาชา ส่วนรักครั้งนี้จะยืนยาวหรือเปล่าต้องติดตามกันนานๆค่ะ